สวัสดีครับ ผมจะพามาดูของจากเฮงสกูตามมาดูกันครับมานี่ นี่นะ นี่นะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์จากเฮงสกูด้วยนะ เราจะตามมาดูว่านี่นะ มาดูหน้ากล่องครับมาดูหน้ากล่องนะ นี่วันที่ ยี่สิบ นี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ngo สุราษฎร์ธานีนะ อันนี้เป็นของสปอนเซอร์ของเฮงสกูเนี่ยจัดมาให้อ่าสำหรับเพื่อนๆที่ไปงาน ngo ในบูธของเฮงสกูและลานประกวดนะ มาดูกันครับ มาดูกันว่าข้างในนี้มันมีอะไรกันบ้าง มาเดี๋ยวเปิดสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวตามมาดูกันครับ นี่มาดูเลยครับ นี่มาดูของก่อนครับ โอ้โห ของเยอะแยะมากมายนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาเรียงเรียงให้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมาดูกัน นี่นะครับ ตามนี้เลยตามมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะใช้โอกาสนี้รีวิวสินค้าไปในตัวเลยแล้วกันนะ มาดูก่อนเลยอย่างแรกนี่นี่เสื้อ Limited Edition นะสำหรับเฮงสกูนะ เป็นเสื้อไซส์ L นะ ใครอยากได้คอมเมนต์มารัวๆเลยนะ เป็นเสื้อเนี่ยมาสิบตัวนะครับสำหรับลานประกวดนะฮะ แล้วก็มีพวงกุญแจสวยๆนะ ถุงละห้าสิบตัวนะครับสองถุงเต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็จะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะนี่ฮะมัดละสิบหนึ่งร้อยตัวนะฮะทั้งหมดสองร้อยตัวนะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะฮะนี่อันนี้เป็นน็อตอุดรูกระจกไทเทนะฮะไอตัวนี้เป็นสแตนเลส ซี เอ็น ซี วี หนึ่ง วี สอง นะฮะแล้วก็เป็นมีเนียมอลูมิเนียมหัวล็อกยิ้มนะตัวนี้โอ้สีพอสเนี้ยสีฟ้าสีพอสกำลังมาแรงมากฮะแล้วก็มาเป็นน็อตแข็งนะผมไม่ระบุรุ่นว่าเป็นรุ่นอะไรนะนี่เป็นน็อตแข็งนะครับหัวเจาะนะเลดหัวเจาะอันนี้ก็จะเป็นเลด ซี เอ็น ซี หัวหัวดาวนะแล้วก็หัวเจาะเหมือนกันแต่เป็น ซี เอ็น ซี ไอตัวนี้ก็เป็นหัวจีบนะตัวใหม่เนี่ยสวยมากนะตัวนี้อันนี้ก็เป็นเจาะเฟืองนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเจาะทองนะโอ้ยน็อตแข็งเนี่ยก็ประมาณห้าชุดนะแล้วก็น็อตอุดกระจกเนี่ย อ่ะไอ้นี้ถุงละประมาณสิบคู่นะมีทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะใครที่มาร่วมในงาน ngo สุราษฎร์ธานีวันที่ยี่สิบเดือนสิบเอ็ด หกห้านี่นะ พร้อมของแจกตรงนี้เลยนะผมจะพาไปแจกให้กับเพื่อนๆแล้วกันทั้งลานประกวดแล้วก็ทั้งผู้ชมในลานประกวดด้วยนะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะวันที่ยี่สิบนี้นะ ngo สุราษฎร์ธานีสายประกวดนะขอบคุณเฮงสกูมากๆนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ นี่นะครับเสื้อของเฮงสกูนะอันนี้ไซส์ L นะครับสวยๆนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมขอพูดตรงนี้ไว้เลยนะคนจริงต้องชัดเจนนะแต่ที่ไม่ชัดเจนเพราะคนไม่จริงนะคะโอเคครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
Baby, baby, you and me imagine, imagine many things. Oh baby, baby, always in my head, always in my head, yeah.